ก่อนหน้านี้พ่อจอห์นเลเจนด์ได้เคยให้สัมภาษณ์ว่าน้อง Luna อยากจะแต่งตัวเป็นสมาชิก BLACKPINK สำหรับ Halloween ปีนี้ แต่ว่ายังไม่ทราบว่าน้องจะแต่งเป็นใคร ทางสำนักงานข่าว People เขาได้สัมภาษณ์คุณจอห์นแล้วก็ได้พูดคุยเรื่องราวต่างๆ ของคุณจอห์นนอกจากนี้ก็ยังได้มีการพูดเกี่ยวกับแผนการการแต่งกายของน้อง Luna ด้วยนะคะ ลูกสาวคนโตของเขาสำหรับวัน Halloween ที่จะถึงนี้ คุณจอห์นเลเจนด์ก็เลยบอกว่าฉันคิดว่า Luna อาจจะอยากเป็นหนึ่งในสาวๆ BLACKPINK ซึ่งคุณจอห์นก็พูดพร้อมกับหัวเราะบอกว่าฉันรู้สึกว่าเธออาจจะจบลงด้วยการแต่งตัวเหมือนพวกเขาในลักษณะที่เหมาะสมกับวัย สังเกตว่าวิธีการเลือกชุด Halloween ของลูกสาวคนโตขึ้นอยู่กับสิ่งที่พวกเขาดูและก็สิ่งที่พวกเขาฟัง คุณพ่อลูกสี่ก็ย้ำว่าชุดของ Luna ในปีนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากความรักที่เธอมีต่อเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปคุณจอนก็ยังกล่าวต่อค่ะว่าเด็กๆเนี่ยฟังเพลงของสาวๆ BLACKPINK บ่อยมาก คุณจอนพูดถึง 4 คนเลยนะคะ ซึ่งประกอบด้วยพี่จีซู พี่เจนนี่ โรเซ่ น้องลิซ่า ล่าสุดมีภาพเปิดเผยออกมาแล้ว น้อง Luna เลือกแต่งตัวเป็นพี่ลิซ่า โอ้โห แค่มองตาก็รู้ใจ รู้เลยค่ะว่าน้อง Luna นั้นเป็นเมนใคร ล่าสุดคุณแม่คริสซี่ทีเกนได้โพสต์รูปภาพครอบครัวสุขสันต์แต่งตัว Halloween กันทั่วหน้า พร้อมพาเด็กๆออกไปปาร์ตี้ใหญ่ Halloween ค่ะ ซึ่งลูกๆเนี่ยก็แต่งตัวแตกต่างกันไป แต่ว่าสำหรับน้อง Luna ปีนี้แต่งตัวเป็นพี่ลิซ่า ซึ่งเป็นชุดตอนที่พี่ลิซ่าค่ะ ใส่ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตที่ไทย ในช่วงของโซโล่เดี่ยวนั่นเอง ชุดสีชมพูเนี่ยน่ารักมากๆเลย แต่ว่าของน้อง Luna จะมีการใส่เสื้อแขนยาวนิดนึงค่ะ เนื่องด้วยอากาศน่าจะหนาวอยู่ ในที่สุดก็ได้เห็นค่ะว่าน้องเลือกแต่งตัวเป็นใคร โอ้โห โดนพี่ลิซ่าตกเข้าเต็มๆใช่ไหมคะ จากนี้ค่ะก็เรียกน้อง Luna ได้เต็มปากเลยแหละค่ะว่าเป็นบลิงตัวน้อยแน่นอน แต่ว่ามีเมนเป็นพี่ลิซ่าน่ารักมากๆ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์สำหรับไปกดไลค์เพิ่ม engage ให้กับคุณแม่คริสซี่และก็ครอบครัวของเขา พร้อมทั้งรูปภาพของน้อง Luna ที่ IG นะคะ
Right there. But